วันนี้ Luxman Thailand ครับจะพาทุกท่านมารีวิวรถ Super Sport Sedan นี่คือเจ้า Mercedes AMG CLS 53 4MATIC Plus ครับ
โอ้โห กระชากเลยนะครับ แต่ก็ยังมีความนุ่มนวลอยู่ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เรื่องราวของ Mercedes-Benz CLS เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 2003 ที่งาน Frankfurt Motor Show ด้วยรถต้นแบบ Vision CLS ด้วยเส้นสายการออกแบบจากนักออกแบบชาวอเมริกันที่มีชื่อว่า Michael Fink นี่คือรถแบบ 4 ประตูคูเป้ที่มีท้ายลาดแบบ Fastback ที่ทาง Mercedes-Benz กล้าทำเป็นครั้งแรก ทางบริษัทได้ผลิต Generation ที่ 1 ในปี 2004 ถึง 2010 ด้วยรหัสตัวถัง W219 ต่อมาใน Generation ที่ 2 ถูกเปิดตัวในปี 2010 ถึง 2018 ด้วยรหัสตัวถัง W218 ต่อมาในปี 2012 ทางบริษัทก็ได้ออกรุ่น Shooting Brake รถแบบ Station Wagon ที่มีรหัสตัวถัง X218 ต่อมาในปี 2018 ทางบริษัทก็ได้ออก Generation ที่ 3 ที่มีรหัสตัวถัง C257 ซึ่งในวันนี้เราจะได้รีวิว Mercedes AMG CLS 53 4MATIC Plus กันอย่างละเอียดไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ดูรูปทรงภายนอกก่อนนะครับ รถรุ่นนี้ถือว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับ Generation ที่ 1 นั่นคือเส้นฮะ เส้นที่ลากยาวนะครับ หลังคานะครับ ลากมาท้ายฮะ ลาดลงไปที่ท้ายเลยครับ นี่คือเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของ CLS เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจัง AMG เต็มรูปแบบนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรดาร์ครับ และมีกล้องด้านหน้ารถนะครับนิดนึงครับ ไฟหน้าเป็นระบบ Multi Beam LED ครับ ตรงนี้จะเป็น Daytime Running Light ครับ เป็นรูปตัว L คว่ำครับสำหรับไฟรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ Adaptive LED นะครับ ซึ่งจะสามารถเลี้ยวไปตามล้อในทิศทางที่ล้อเลี้ยวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ Cornering Light นะครับที่สามารถเพิ่มแสงสว่างฮะขณะเลี้ยวโค้งได้อีกนะครับ พร้อมกับระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับ Adaptive High Beam Assist ครับ ที่จะไม่ไปแยงตารถฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นช่องลมนะครับ ซึ่งจะมี Air Curtain ครับ ด้านนี้ครับ เป็นช่องเลยนะครับ บังคับทิศทางลมนะครับ ให้ผ่านมาช่องนี้นะครับ เพื่อให้ไหลผ่านล้อได้อย่างราบรื่นที่สุดครับสำหรับล้อหน้านะครับ ใช้ยาง Michelin Pilot Sport 4S ฮะขนาด 245 35 R20 ครับ ล้อแม็กลาย 5 ก้านคู่ฮะ พร้อมกับตกแต่งด้วยสีดำครับ จานเบรกเป็นแบบเจาะรูครับ drill ฮะ พร้อมกับคาลิเปอร์สลักโลโก้ AMG ครับสำหรับล้อหลังนะครับเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับนั่นคือขนาดยาง 275 30 ZR 20 ครับ มาดูฝาถังน้ำมันกันนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ฝาถังยาวนะฮะเปิดปิดฝานะครับ น้ำมันก็จะเป็น 98 หรือ 95 นะครับ ท้ายรถก็แน่นอนครับ เอกลักษณ์ของ CLS ก็คือท้ายลาดลงมาเลยนะครับ เสริมไปด้วยสปอยเลอร์นะฮะ เป็นตัวที่จะทำให้รถดูดุดันขึ้นนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ พร้อมกับเส้นไฟเบอร์ออปติกนะครับ และด้านในนี่ฮะ โอ้โห ดูแล้วระยิบระยับมากๆเลยนะครับ ด้านล่างครับเป็นกันชน AMG โอ้โห ดูดุดันมากด้วย diffuser ครับ พร้อมท่อคู่นะฮะสองข้างเลยนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะฮะ การเปิดท้ายรถนะครับ กดไปที่โลโก้แบบนี้ครับ ด้านในนี่โหกว้างใหญ่นะครับ สามารถเปิด ไม่มียางอะไรฮะ แต่มีชุดปะยางนะครับตะขอลาก และตรงนี้สามารถจริงๆวินที่เกี่ยวได้ครับ เกี่ยวตรงนี้ครับ ด้านบนจะเป็นสวิตช์ครับ สามารถปิดท้ายรถและล็อกได้นะครับ และที่น่าสนใจอีกอันนึงครับ ก็คือระบบกล้องด้านท้ายครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะ กล้องจะเปิดขึ้นแบบนี้ครับ ปิด นอกจากเปิดด้วยมือแบบปกติแล้วแบบนี้นะฮะ เราก็ยังสามารถเปิดแบบ ที่2ครับ นั่นคือเตะครับ มีกุญแจในมือนะฮะ ก็เตะได้เลยครับ แต่เซ็นเซอร์เรียกว่าเร็วขึ้นนะครับ สมัยก่อนนี่ช้าช้ากว่านี้นะครับ หรือแม้แต่จะเตะปิดนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถเปิดด้วยอีกวิธีนึงครับ ก็คือเปิดจากรีโมทนั่นเองครับ กดปุ่มนี้ครับ แต่ปิดกดแช่ นอกจากไฟเบรกติแล้วนะครับ ก็ยังมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ เป็นเส้นยาวอยู่ด้านบนนี้นะครับ สวยงามฮะ
เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบแถวเรียง 3.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 435 แรงม้ากับแรงบิด 520 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบ EQ Boost ซึ่งเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่สามารถให้แรงม้าเพิ่มได้อีก 22 แรงม้าครับ และแรงบิดเพิ่มขึ้นอีก 250 นิวตันเมตรเลยครับ
ดูด้านในกันบ้างนะครับ การตกแต่งด้านในนะครับ ถือว่าทำได้อย่างสวยงามมากๆนะครับ นี่คือจอยาวตลอดเลยครับ เป็นจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็ trim ของตรงนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียม hairline นะครับ ช่องแอร์ก็จะเป็นเหมือนไอพ่นครับ แต่เท่าที่ test ดูนะช่องแอร์นะครับ ผมว่า มันเหมือนเป่าไม่ตรงเราอ่ะ มันเหมือนกระจายออกไง ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
นี่คือปุ่มสตาร์ทนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เหยียบเบรกนะครับ
เราเปิดจอก็เปิดตรงนี้ครับ ผมเปิดจอนะฮะด้านซ้ายนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็น AMG ครับ พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับ ที่เรียกว่า AMG Performance นะครับ การออกแบบก็ทำได้อย่างสวยงามครับ ด้านบนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทำเป็นสี Piano Black นะครับ พร้อมกับตัว center ฮะที่เป็นหนังครับ ตรงนี้ครับ ตัว center ที่มือจับนี่ก็จะเป็นหนังฉลุนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับ พร้อมกับโลโก้ AMG ครับ ซึ่งสวยมากครับ ปุ่มด้านขวาจะมี touchpad อันเล็กนะครับ ที่ไว้ control หน้าปัดได้นะครับนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัว Home นะครับ Home ก็จะเป็นด้านนี้ สังเกตดูดีๆฮะ จะครอบคลุมด้วย touchpad ตรงนี้ครับ สามารถเปลี่ยนไปได้ครับ Performance Assistant Service นะครับ Trip Navigation Radio Media Telephone Head Up Display Design นะครับ ส่วนด้านซ้าย ที่เขียนว่า LIM LIM นะครับ ก็คือระบบตั้งความเร็วครับ ก็คือระบบ Cruise Control นั่นเองฮะ Distronic นะครับ ที่ ตั้งระยะห่างระหว่างรถคันหน้าได้ครับ ด้านขวาก็เช่นเดียวกันฮะ มี touchpad ด้านขวาที่ควบคุมจอนะฮะ จอใหญ่ด้านซ้ายนะครับ ก็มีปุ่ม Home ฮะ ปุ่ม Home ก็เช่นเดียวกันครับ เหมือนกับเมื่อกี้นะฮะ เราสามารถเลือกได้ครับ เลือก Control ได้ที่จอใหญ่นะครับถัดลงมาฮะเป็นปุ่ม รับโทรศัพท์นะครับ ปุ่มควบคุมเสียงครับ Volume ครับ
จะดูมีอะไรขึ้นนะครับ
นิ้วก็กดครับ
สามช่องทางเหมือนเดิม
นิ้วใช้กดเอาด้านนี้เป็นการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ตั้ง Favorite ครับ ด้านหลังของพวงมาลัยมี Paddle Shift โลหะให้นะครับ ที่เป็นแบบติดกับพวงมาลัยเลยนะครับ ซ้ายขวาฮะ ด้านหลังนี้เป็นเกียร์ครับ เป็นก้านเกียร์ฮะ ซึ่งทาง Mercedes ก็จะ ใช้เป็นก้านเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยครับ ถอยหลัง เกียร์ว่างและเดินหน้านะครับ ส่วน P Park ก็กดครับ ให้กดเอา สำหรับก้านด้านซ้ายนะครับ ก้านไฟเลี้ยวครับ ที่ปัดน้ำฝนนะฮะ
นะครับก้านด้านล่างอันเล็กฮะการควบคุมการขึ้นลงนะครับปรับด้วยไฟฟ้าของพวงมาลัยนั่นเองครับ
มาดูปุ่ม Touchpad นะครับอันเล็กๆเลยนะครับ สามารถควบคุมได้2ตำแหน่งนะครับ คือ ตัวมาตรวัด กลมใหญ่นะครับ กับตัวตรงกลางนะครับ สามารถเปลี่ยนไปได้นะครับ เป็น G meter ครับ เป็นวัดรอบ
และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ นี่เป็นอุณหภูมิของระบบเกียร์นะครับ อันนี้เป็นการ boost ของเทอร์โบครับ อันนี้เป็นปุ่ม lifting ก็คือ air suspension นะครับ สามารถยกสูงได้ครับนะฮะกดไปปุ๊บ vehicle rising นะครับ รถก็จะสูงขึ้น อันนี้เป็นม่านไฟฟ้าด้านหลังครับ ถัดมาเป็นระบบ head up display ครับ head up display สามารถปิดเปิดได้ครับปุ๊บปิด นี่ก็เปิดนะฮะ ถัดมาเป็นปุ่ม parking sensor ครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม lane keeping assist นะฮะ อันนี้ก็เป็นปุ่มช่วยจอดอัตโนมัติครับ power window เป็นโลหะนะครับ และมีที่ล็อกเด็กนะฮะ ด้านหลังครับควบคุมกระจกมองข้างครับ ซ้ายขวานะฮะและพับได้ครับ ลำโพงก็จะเป็นลำโพงจาก Burmester นะครับ High End เลยนะครับ ปุ่มตรงนี้เป็นการปรับเบาะด้านข้างคนขับได้ครับ เราสามารถปรับเบาะด้านข้างคนขับนะฮะ นี่ฮะสามารถ ปรับเดินหน้าเดินหลังได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Heat Seat ครับ นะฮะเบาะอุ่นนะครับเบาะร้อนสำหรับการปรับเบาะนะครับไฟฟ้าของ Mercedes-Benz นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ครับเป็นลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะ ที่สามารถปรับได้ที่ประตูเลยนะครับซึ่งทำเป็นรูปเบาะเลยก็จะง่ายต่อการ ใช้งานครับ ปรับได้ทุกตำแหน่งนะแม้แต่หัวหมอนนะครับ Memory ได้ถึง3คนขับเลยนะครับช่องแอร์นะครับเรียงกัน4ช่องตรงนี้นะครับเป็นแบบไอพ่นครับออกแบบได้อย่างสวยงามครับสามารถ ปิด เปิดตรงนี้ถูกตกแต่งด้วยอลูมิเนียมนะครับ เป็น hairline นะครับพร้อมกับเส้นโครเมียม นะฮะสวยงามมากๆครับ แน่นอนครับมี Ambient Light นะครับ light มาโดยตลอดเป็นเส้นครับสวยงามจริงๆครับ ยิ่งตอนคืนนี้ยิ่งสวยงามครับ Ambient Light ก็จะอยู่ในช่องแอร์ด้วยนะครับปรับขึ้นร้อนขึ้นก็สีแดง ปรับลงก็เป็นสีฟ้าครับ สามารถปรับได้ถึง64สีเลยนะครับเฉดสีการควบคุมระบบแอร์ปรับลดอุณหภูมินะฮะจนถึงแรงลมจะ auto เป็นไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม sync สองข้างให้เท่ากันนะครับ อันนี้ระบบไหลเวียนอากาศในรถนะครับ และปุ่ม AC ครับ Navi ครับ ก็จะเป็น Hotkey ซึ่งจะโชว์ทาง จอใหญ่นะครับ Radio นะฮะ Media นะฮะนาฬิกาเป็นแบบเข็มครับ คลาสสิก ปุ่มโทรศัพท์ฮะปุ่ม Vehicle Setting ครับและปุ่ม Hazard ครับคอนโซลเป็น คาร์บอนไฟเบอร์ครับสวยงามมากๆเลยฮะตรงนี้ครับเคลือบเงาด้วยนะครับ
เปิดขึ้นมาข้างในครับ ข้างในจะเป็น wireless charging ครับ สามารถวางชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ พร้อมกับช่อง USB ครับ และก็ช่องวางกุญแจรถครับตรงนี้ มาดูการเปลี่ยนแสง Ambient Light ในรถนะครับ มาดูด้านในของด้านหลังดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เบาะ หนังโหเนียนนุ่มเลยนะครับ นี่คือ Nappa Leather นะครับ ตัดสลับกับ Dinamica Microfiber ครับ คล้ายๆกับ Alcantara นั่นเองครับ มาพร้อมกับ Seat Belt แบบสีแดงครับ พร้อมกับ Stitching สีแดง ด้านนี้ก็เป็น ที่วางข้อศอกนะครับ กดปุ่มเป็นที่วางของ มีบุนุ่มด้วยนะครับ เป็นพรมนุ่ม ด้านนี้ก็เป็นที่วางแก้วอีก2อันนะครับ แล้วก็ด้านในจะมีช่องแอร์อีก 2 ช่องนะครับ พร้อมกับ ช่อง ซ็อกเก็ต 12 โวลต์ครับ กับ USB 5 โวลต์ พร้อมที่เขี่ยบุหรี่ครับ แต่ตินิดนึงฮะ ตรงนี้ดูแล้วเป็นพลาสติกฮะ ดูโล้นๆไปนะฮะ ตรงนี้ หลังเบาะเป็น มีที่ใส่ของได้อีกนะครับ เป็นนิตยสารอะไรได้นะฮะ
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเจ้า Mercedes AMG CLS 53 4MATIC Plus เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งกันครับ ก่อนอื่นฮะ โหมด ต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนโหมดเป็น Sport Plus เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะแรงขนาดไหนนะครับ ใช้เท้าซ้ายเหยียบเบรกนะครับ พร้อมเท้าขวาเหยียบคันเร่งครับ เตรียมตัวครับ ไป โอ้โห โอ้โห กระชากเลยนะครับ เรียกได้ว่าอัตราเร่งนี่มาแบบเนียนๆ นุ่มๆ นะครับ ไม่ถึงกับ hardcore มากนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น 53 นะฮะ ถ้าจะ hardcore สุดก็ต้อง V8 63 นะครับ ก็ถือว่า ได้อารมณ์ฮะ ในอัตราเร่งของคันนี้นะครับ มีเสียงป๊อปนะครับ backfire นะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของ AMG ครับ
ไป กระชากเลยนะครับ การเปลี่ยนเกียร์นะครับ แต่ก็ยังมีความนุ่มนวลอยู่ครับ โอ้โห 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 เหลือเฟือครับ สะใจจริงๆครับ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 6 สูบ แถวเรียงครับ เทอร์โบ ให้กำลังถึง 435 แรงม้าครับ พร้อมแรงบิดมหาศาลนะครับ 520 นิวตันเมตรฮะ ที่ 1,800 ถึง 5,800 รอบต่อนาทีครับ มาพร้อมกับเกียร์ 9 สปีดฮะ วงเลี้ยวก็ ปานกลางครับ เพราะว่ารถมีความหน้ายาวนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ไป โอ้โห เสียงนี่แบบสะใจจริงๆนะครับ การเข้าโค้งนี่สบายๆนะครับ ด้วยระบบ Air Suspension ครับ เบรกนี่อยู่เลยนะครับ โอ้โห ไปต่อครับ ช่วงล่างนี่หนึบเลยครับ พอ Sport Plus ปั๊บนี่ Air Suspension ปรับนะครับ เป็นช่วงล่างสปอร์ตนะฮะ การ มีปั๊มนี่คือจะ แนบกับถนนเลยนะครับ เกาะหนึบเลยนะครับ เสียงนี่นะครับ โอ้โห มีป๊อปนะครับ มีป๊อป downshift โอ้โห โอ้โห มีเสียง ป๊อปคอร์นนะครับ ป๊อปคอร์น ไป โอ้โห เสียงนี่สะใจจริงๆ โอ้โห ใครที่มีรถ CLS รุ่นปกติเนี่ย ก็จะประมาณหนึ่งนะฮะ อันนั้นก็จะนั่งแบบสบายๆนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้ความดุดันนะครับ ความเร็วนะฮะ แรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ต้องมาเล่นกันถึงรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองโหมด Comfort นะครับ โหมด Comfort ปุ๊บ ระบบช่วงล่าง Air Suspension ก็จะปรับนะครับ ให้มีความ สบายมากขึ้นนะครับ พวงมาลัย การเปลี่ยนเกียร์นะครับ การตอบสนองคันเร่งนะฮะ ก็จะ นุ่มนวลมากขึ้นครับ ถามว่าระบบช่วงล่างแบบนุ่มเลยไหมนะครับ ก็ ต้องตอบว่ายังไม่ได้นุ่มเหมือนรถบ้านปกติ นะ เพราะนี่คือเหมือนรถกึ่งสปอร์ต ซุปเปอร์คาร์นะครับ
ก็ยังจะมีความกระด้างอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ ใส่ล้อ ขนาดขอบถึง 20 นิ้วเลยครับ เป็นล้อสปอร์ตแก้มยางที่เตี้ยครับ ก็เลยจะสะเทือนนิดนึงนะครับ แต่ก็รับได้นะครับผมรับได้เพราะว่า จากการที่ใช้มาประมาณสัก1อาทิตย์แล้วเนี่ย ก็ใช้งานปกติเนี่ย ก็ถือว่าไม่ทรมานนะครับสำหรับเบาะเป็นเบาะสปอร์ตนะครับ ถามว่า จะไปสู้เบาะรถนุ่มๆเหมือนรถรุ่นปกติ CLS ปกติก็อาจจะไม่ได้นะครับอันนี้คือมีปีกนะฮะสองข้างที่โอบรับ นะครับ ตัวเราได้อย่าง เรียกว่าไม่เลี้ยวนี่สบายเลยนะไม่มีการเสียการทรงตัวเลยนะครับ แต่ถ้านั่งขับรถติดนานๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการเมื่อยได้ครับสำหรับทัศนวิสัยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็ถือว่ามองเห็นได้ชัดนะครับ มีระบบช่วยนะฮะ อย่างเช่น Blind Spot Assist นะครับ ก็จะมีเตือนนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเลนนะฮะ สำหรับการตกแต่งภายในนี้ก็ผมก็ถือว่าให้คะแนนเต็มครับ เพราะว่ามีการออกแบบได้อย่าง หรูหรา นะครับ ไฮเทค และมีความสปอร์ต ครบถ้วนนะครับ สิ่งที่อยากจะตินะครับ ก็ เวลาใช้รถคันนี้นะครับ อาจจะจอดตากแดดนะครับ รถสีดำนะครับ ภายในสีดำแบบนี้นะครับ ร้อนฮะเมื่อเราจับพวงมาลัยที่ไม่ใช่เป็นหนังเนี่ยฮะโอ้โหจับร้อนมากๆลวกมือฮะแบบ สะดุ้งเลยนะครับ หรือจะเป็นพวกโลหะแบบอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับ จะแบบจับแล้วลวกมือเลยนะครับแม้กระทั่งเจ้าตัว control ตรงนี้นะฮะ แขนไปโดนนิดนึงนะครับโอ้โหสะดุ้งเหมือนกันนะครับ ก็เวลาจอดในที่ร้อนตากแดดเนี่ยนานๆก็ต้องระวังครับสำหรับราคาค่าตัวของ Mercedes-AMG CLS 53 4MATIC Plus คันนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่นำมาประกอบในประเทศไทยแล้วนะครับทำให้ราคาเนี่ยลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับจากรุ่นนำเข้านะฮะรุ่นนำเข้านี่โอ้โหแพงมากๆนะครับ อันนี้ลดมาแล้วนะครับลดมาถึง1.7 ล้าน กว่าๆเลยนะครับ ราคาของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 5,350,000 บาทครับถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปทดลองขับนะที่โชว์รูม Mercedes-Benz ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมประแมนทัศไนย ไรวาต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ